สวัสดียามเช้าค่ะ เมื่อวาน-5 องศา วันนี้-10 องศาพี่น้อง หนาวหนาวขึ้นอีกแล้ว พากันไปโรงเรียนจ้ะ สวัสดีเด้อจ้ะ กำลังเดินไปโรงเรียนเนาะจ้ะ ส่ง ลูก ไปโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกัน
Om du hoppar bara Linda kommer ner.
หนาวมาก สวัสดีค่ะ กำลังจะไปรับลูก วันนี้ก็ได้แวะ ไปเอาไอศครีมมาให้ลูกเนาะจ้ะไอศครีมเพื่อนวิน แวะซื้อ ของ นิดหน่อยของอยู่ของกินนะจ้ะ แล้วก็ได้เงินอันนั้นคืนเขาหมุนแล้วพี่น้อง เงินที่แม่ต่ายขายสมุดไปเนาะจ้ะ ขายไป295เนาะพี่น้องเนาะ แม่ต่ายก็เอามาหมุน ของเงินอันนั้นล่ะจ้ะขายสมุดมาหมุนซื้อกับข้าว แล้วก็ มันก็เหลืออยู่จ้ะหนูบ่ได้ซื้อหมด บ่ได้ซื้อหมดถึง295ดอกจ้ะ มันก็จะเก็บไว้ ถนนมันลื่นพี่น้อง <laughs> ไปบ่ได้ต้องไปทางอื่น <laughs> มันหนาวจ้ะพี่น้อง-10 องศา บ่มีแต่ถ้ายามมื้อคืนจังซี่น่ะมันมองบ่เห็นเด้ นี่ อันตรายพี่น้อง สวัสดีค่ะกำลังเดินกลับบ้านค่ะ หนาวค่ะพี่น้อง หนาวมากๆ พูดต่อถึงเรื่องอันที่ จากอาทิตย์ที่แล้วเนาะจ้ะ แม่ต่ายก็ที่ เมื่อวันที่ <coughs> แม่นวิน เขาเสียใจเนาะตอนนั้น ที่แม่ไปรับ แม่ต่ายก็เห็นเนาะว่าเป็นหยังลูกคือเสียใจ หนูก็เลยคุยกันกับพนักงานเมื่อเช้านี้ หนูก็บอกเขาไปล่ะจ้ะ <coughs> ว่า ยามฉันมารับลูกฉันก็บ่ได้อยากจะเจอลูกฉันร้องไห้แล้วลูกฉันก็บอกสาเหตุหยังว่าเป็นหยังเขาคือร้องไห้หนูว่าจั่งซี้เนาะ เพราะว่าคุณ พูดบ่ดีกับลูกฉันหนูก็ว่าจั่งซี้เนาะ <coughs> หนูเลยไปว่าเธอรู้บ่ การทำจั่งซั้นมันเฮ็ดให้กระทบให้เด็กน้อยเด็กน้อยเขาก็คิดหลายหนูก็ว่าจั่งซี้แล้วเราแฮ่งเป็นแม่เป็นผู้ปกครอง <coughs> ก็บ่ชอบที่สิ่งที่เธอทำเพราะว่าเธอทำด้วยในหน้าที่ ว่าจั่งซี้ เพราะว่า ยามเวลาเธอทำงานด้วยหนูก็ว่าจั่งซี้เนาะ คนหลายๆว่าโอ้ ฉันขอโทษฉันอาจจะพูดแรงเกินไปจั่งซี้นะ กับลูกคุณจั่งซี้นะว่าจั่งซี้เด็กน้อยแต่ละคน <coughs> ตามจริงลูกฉันน่ะแม่นวินเขาจะเป็นคน บ่ชอบร้องไห้หนูว่าจั่งซี้ ถ้ามีหยังเขาจะบอกแม่โลดหนูเลยว่าจั่งซี้เนาะ แล้วฉันก็เห็นพร้อมเพราะการลักษณะยามเธอคุยกับเด็กน้อยจั่งซี้หนูก็ว่าจั่งซี้ หนูก็เลยบอกว่า <coughs> ครั้งต่อไปอะ เธอจะยามเธอ เครียดหรือว่ายามเธอมีงานหนัก เกินไปหนูว่าจั่งซี้ แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง รถขวางทางอยู่ ว่าจั่งซี้เนาะ พูดจานำเด็กน้อยพูดเบาๆหนูว่าจั่งซี้ เธอแฮ่งทำงานกับเด็ก เราต้องเป็นตัวอย่างให้เด็กหนูว่าจั่งซี้ หนูก็ว่าจั่งซี้เนาะ หนูก็เลยบอกว่า <coughs> ดีนะ ที่เป็นฉัน คุยนำว่าจั่งซี้ถ้าเป็นผู้อื่นเขาอาจจะ พูดแรงกับเธอคืนจั่งซี้หนูว่าจั่งซี้โอเคค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวก่อนเด้อจ้ะ <coughs> เมื่อกี้รถมาพี่น้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะ หนาวค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Idag har mamma som köp idag.
อ๋อ วันนี้แม่ไปซื้อของไปใต้ หลังเลิกเรียนก็ไปซื้อของแล้วก็ไปรับลูกเนาะจ้ะแล้วก็ขึ้นเนินเมื่อย <laughs> เมื่อยขึ้นเนินมันเย็นนะพี่น้องมันหนาวหนาวมาก ซื้อส้มเนาะจ้ะ ส้มโลละ25โครนเป็นส้มลูกเล็ก
Apelsiner.
ไว้นี่ก่อนนะ โอ้ย Kan jag få den där påsen? ลืม ให้แม่จะอ่าน โลละ25อันนี้500กรัม500กรัม52ก็เป็นราคา14โครนเนาะจ้ะ1 2 3 4 5 6 Hur många är det här då?
En, två, tre, fyra, fem, sex. Jag vill också räkna.
Hur många är det här då, Nina?
En, två, tre, fyra, fem, fem.
Sex.
Sex.
มี6ลูกครึ่งกิโล6ลูกจ้า Sen har vi นี่คืออะไรลูก
Bröd.
นมค่ะ1 ลิตรครึ่งนมเขียวค่ะ
Idag har vi glass också.
Vad är det här då? Mamma hämtar den.
Choklad. Choklad.
Choklad.
Och vaniljglass.
Vanilj med krossad choklad. วานิลลา แล้วก็ ช็อกโกแลตบด อันนี้แม่ใต้ได้เป็นของขวัญเนาะจ้ะ ให้แม่นวินเนาะจ้ะนี่กับแม่นวินได้ของขวัญอันนี้ได้ฟรีค่ะพี่น้อง
Idag har vi lite
เป็นสมาชิก แล้วก็สตรอเบอรี่แยมค่ะ Jordgubbssylt
Ja.
แล้วก็ซื้อ Tonfisk ปลาทูน่านะจ๊ะ ทูน่ากระป๋อง จะมี สีฟ้า ปลาทูน่ากระป๋อง ใส่ Ska vi se. Den är med vatten. อันนี้120กรัม ผสมน้ำจ้ะ แช่น้ำ
Det är socker också.
ส่วนอันนี้ 120กรัมอันนี้แช่น้ำมันเนาะจ้ะ สามป๋องจะอยู่ราคา25โครนจ้ะเฉพาะอาทิตย์นี้พี่น้อง Och sen då Nina?
Ha lite korv.
Korv. Vad är det för korv då?
Kycklingkorv.
Kycklingkorv. บ้านหลังนี้ชอบกิน kycklingkorv ไส้กรอกไก่ค่ะ ส่วนอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ นี่เนาะค่ะ อันนี้กับอันนี้กับนม กับโอ้ยบักสม บักสมแม่เฮียลูกเอ้ย กันในแฮมตาส้มที่มาลูก นี่แล้วจ้ะนี่ค่ะ อันนี้แม่ตายซื้ออันนี้ได้ฟรีเนาะจ้ะตามพี่น้องรู้เนาะจะเป็น ของขวัญวันเกิดแล้วก็ ให้แม่นวินจ้ะ <laughs> เสียง หมาเห่าข้างบนมีสุนัขข้างบนจ้ะ เพื่อนบ้านเลี้ยงเนาะจ้ะ หมาน่ารักอยู่จ้ะพี่น้องตัวใหญ่ ตัวบักใหญ่หนึ่ง <laughs> เว้าฮอดไสแล้ว <laughs> หนูก็ลืมละ เงินอันนี้หนูเอาเงินที่แม่ตายขายสมุดได้เนาะจ้ะหนูก็ได้รับเงินที่หนูขายสมุด ขายสมุดได้295โครนเนาะจ้ะหนูก็เอาเงินนั้นมาซื้อหนูก็ซื้อซ้ำนี่มันก็จะเหลืออยู่เนาะจ้ะหนูก็จะเก็บไว้ซื้ออาหารอีกเนาะจ้ะรอบต่อไปก็ยังโอเคเพราะหนูเอาเงินมาหมุนเนาะจ้ะก็จะได้มาหมุนอันนั้นอันนี้ ก็สามารถได้ทุนคืนแต่แบบว่าเฮาขาย ก็เฮาซื้อมาล่ะซื้อมาอ่านมานั่นอันนี้จนเฮาเรียนจบแล้วบัดนี้เฮาก็ขายออกเนาะจ้ะเนาะหนูก็ได้ขายสมุดก็ดีใจค่ะเฮาก็ได้มาซื้ออาหารเนาะค่ะเนาะ โอเค เด็กน้อยหิวข้าวแล้วบัดนี้ Är ni hungriga?
Ja,
Ja.
jag vill äta köttfärs med spaghetti.
Okej. Och du också eller?
Jag vill ha en spaghetti med hamburgardressing.
โอเค วันนี้คงจะได้กินสปาเกตตี้köttfärssås เนาะจ้ะเพราะว่าเด็กน้อยชอบเนาะจ้ะแล้วก็กินง่าย โอเค Ska vi säga hej då till ท่านผู้ชมไหมกระต่ายจะทำกับข้าวบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย.
Hej då! Happy New Year!